เขาบอกให้เลี้ยวขวาใช่ไหม เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เราต้องเลี้ยวซ้ายค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะไปไม่ถึงถ้ำ อันนี้คือ จุดที่เราบอกว่านักท่องเที่ยวชอบมา สวยไหม ต้นไม้หากินนะเนี่ย พุ่มใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เห็นว่าอากาศดี แดดแรง ก็เลยกะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง มันเรียกว่า Fort Canning Park แต่ว่าไม่ได้ไปคนเดียว แต่วันนี้ไม่ใช่ทีมเดิม มาดูกันว่ามีใครไปด้วย เปรน <laughs> อันนี้คือน้องสาวนะคะ ชื่อ มินค่ะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้น้องจะเป็นคนพาไป Fort Canning Park <laughs> บังคับไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าการเดินทางเป็นยังไง ไป ตอนนี้อยู่บิชานะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่โดบิก่อน
เราจะไปที่โดบิกอต ไปกัน ที่สิงคโปร์เนี่ย มันจะใช้บัตรนี้
Okay.
มันคือบัตร Easy Link Card สามารถใช้ได้กับ MRT แล้วก็รถเมล์ได้เลยนะคะ สะดวก
Wow.
แตะกัน นี่มันก็จะบอกตังค์ว่ามีกี่บาท เขาจะมีบอกฝั่งซ้ายจะไปจูรงอีสต์ฝั่งขวาจะไปมารีนาเซาท์เพียร์นี่เราจะไปโดบี้กอชเราต้องไปฝั่งขวา รถไฟฟ้ามาแล้ว นางใส่หน้ากากสองชั้น พร้อม นี่บรรยากาศภายในรถไฟ ถึงแล้วนะคะโดบี้กอช คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เราต้องไปออกทางออก exit B B จากเมื่อกี้ที่บอกว่าให้ออกมาทาง Exit B ใช่ไหมคะ ต้องขึ้นบันไดเลื่อนมานิดหนึ่ง แล้วก็เยื้องๆซ้ายมันจะมีขึ้นบันไดเลื่อนอีกรอบหนึ่ง นี่ บันไดเลื่อน อันสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปบนถนน พอเราขึ้นมาจากบันไดเลื่อนฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นห้าง แต่เราจะไปทางซ้าย ไปทางถนนที่นั่งรถ
Okay.
เราต้องข้ามถนนไป แต่ว่าก็มีไฟการจราจรอยู่เนาะก็ รอได้แป๊บหนึ่งไฟเขียวก็เดินข้ามได้เลย นี่นะคะที่นี่ การจราจรสามารถ กดได้ แล้วจะมีไฟแดงขึ้น แล้วรอแป๊บหนึ่งไฟเขียว ก็จะขึ้นมา ไฟเขียวแล้ว จากตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายออกไป
อ๋อที่เราบอกว่า Fort Canning Park ก็คือสวนสาธารณะขนาดใหญ่
มัน
ไม่ใช่จุดที่เราจะไป
ใช่ Fort Canning Park เนี่ย เดิมทีมันคือวังของกษัตริย์มาเล แต่ว่าหลังจากที่อังกฤษเข้าครอบครองเนี่ย มันก็กลายเป็นศูนย์บัญชาการของทหารอังกฤษ ที่ชื่อว่าเซอร์สแตมฟอร์ด ราฟเฟิล หลังจากที่ถูก ปล่อยเอกราชแล้ว ก็กลายมาเป็น สวนสาธารณะให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ต้องขอบคุณข้อมูลจาก Google จากป้ายอันนี้นะคะ เราจะไปที่ถ้ำที่ถ่ายรูปกัน เขาบอกให้เลี้ยวขวาใช่ไหม เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เราต้องเลี้ยวซ้ายค่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะไปไม่ถึงถ้ำ นี่เนาะ เราจะมีสองถ้ำนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถ้ำอุโมงค์ รถลอด แต่ว่าเราจะไปทางขวามือ นี่ มีคนด้วย นี่ขนาด สถานการณ์แบบนี้เนาะ อันนี้คือ จุดที่เราบอกว่านักท่องเที่ยวชอบมา สวยไหม อันนี้ คือเราอยู่บนจุดที่ถ่ายรูปเมื่อกี้แล้ว ร่มรื่นมากเลย ฮัลโหล อันนี้คือต้นไม้ที่อยู่ในอุโมงค์เมื่อกี้ ฟ้าสวยมากเลย อันนี้คือทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแยกที่สามารถ ไปได้หลายแห่งมากเลยนะคะ ตรงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้คือ Fort Canning Tree Tunnel
Okay.
แล้วก็เรามาจาก Dhoby Ghaut Station อันนี้คือ ต้นไม้ ที่เราถ่ายจากถ้ำขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ต้นไม้หากินนะเนี่ย พุ่มใหญ่มาก อันนี้คือ แผนที่ทั้งหมดของ Fort Canning Park นะคะ จากรูปแล้วของจริงใหญ่มาก นี่คือทางลง เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือเมื่อกี้เราเดินมาจาก ทางนี้ เราก็ต้องออกทางเดิมเพื่อที่จะกลับไปที่ ห้าง เรากลับมาทางเดิมนะคะ จากที่เราบอกไปตอนเริ่มว่า เราออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าโดบี้กอชเนาะตอนนี้เรากลับมาถึง สถานีรถไฟฟ้า โดบี้กอชแล้ว ข้างหลัง ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในห้างพลาซ่าซิงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะชอบ Fort Canning Park ที่เราพาไปเนาะ ก็ถ้าสถานการณ์โควิดหายไปเมื่อไหร่ก็หวังว่าทุกคนจะมาเที่ยวสิงคโปร์ ได้ตามที่ต้องการกันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรกัน ฝากติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย